การนะครับ คือโครงการสามชุกเนี่ยนะครับเริ่มก่อสร้างจริงๆนะครับตั้งแต่พ.ศ. 2475 เป็นต้นมานะครับกว่าจะดำเนินการออกแบบสำรวจนะครับแล้วก็ ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ปี 2485 นะครับระยะเวลามาถึง 2495 เนี่ยก็แล้วเสร็จนะครับก็มีการ ดำเนินการ ส่งน้ำ นะครับเพื่อให้พื้นที่ ของ โครงการสามชุกนะครับซึ่งโครงการสามชุกพื้นที่ทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 380,000 ไร่เศษนะครับเป็นพื้นที่ชลประทานซะ 320,000 ไร่เศษนะครับโครงการสามชุกก็ออกจะแบ่งเป็นพื้นที่ส่งน้ำนะครับออกเป็น4ฝ่ายนะครับก็คือได้แก่ฝ่ายส่งน้ำที่ 1 สีฟ้านะครับ มีทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ10 โซนส่งน้ำนะครับฝ่ายส่งน้ำที่2นะครับก็7โซนส่งน้ำ ฝ่ายส่งน้ำที่3นะครับก็8โซนส่งน้ำนะครับและฝ่ายส่งน้ำที่4ก็6โซนส่งน้ำนะครับ พื้นที่โครงการนะครับตั้งอยู่ใน2จังหวัดนะครับ7อำเภอ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ของจังหวัดสุพรรณนะครับก็จะมีอำเภอเดิมบางนางบวชนะครับอำเภอสามชุกอำเภอศรีประจันอำเภอดอนเจดีย์อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดอ่างทองก็มีอำเภอสามโก้นะครับซึ่งมีพื้นที่อยู่ประมาณแค่ 6,000 ไร่เศษนะครับ ก็
จากสภาพปัญหา
ครับสภาพปัญหาเนื่องจาก ทางโครงการสามชุกเนี่ยก่อสร้างมาเป็นระยะเวลานานนะครับสภาพอาคารต่างๆนะครับรวมทั้งคลองส่งน้ำคลองระบายน้ำนะครับก็ขาดประสิทธิภาพนะครับในการส่งน้ำการระบายน้ำอาคารก็ชำรุดทรุดโทรมนะครับก็ปัจจุบัน รวมทั้งเจ้าที่โครงการนะครับซึ่ง ผมมาอยู่ที่เนี่ยก็ปีนี้เป็นปีที่30นะครับตอนที่บรรจุมีเจ้าที่ทั้งหมด400กว่าคน ปัจจุบันรวมแล้วประมาณ70ท่านนะครับเพราะฉะนั้น การดูแลรักษาต่างๆนะครับ ในส่วนของอาคารที่ขาดประสิทธิภาพและเจ้าที่เราน้อยนะครับทำให้การส่งน้ำหรือการระบายน้ำเนี่ย มันขาดประสิทธิภาพนะครับในการบริหารจัดการนะครับซึ่งเราก็ใช้วิธีการมีส่วนร่วมนะครับโดยการจัดตั้งคณะกรรมการจัดการน้ำ GNC เมื่อพ.ศ. 2461 นะครับปัจจุบันก็อยู่ที่4 ปีกว่าๆนะครับซึ่งองค์กรผู้ใช้น้ำเนี่ยก็มีเป็นส่วนร่วมอย่างมากนะครับในการบริหารจัดการถึงทำให้ปัญหาต่างๆนะครับที่เจ้าที่เราหมดไปเนี่ยเราน้อยลงเนี่ย เริ่มดีขึ้นนะครับปัจจุบันก็เริ่มมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้วก็ เราก็พยายามที่จะผลักดันนะครับให้เข้มแข็งยิ่งต่อไปครับ
พูดถึงแผนการปรับปรุงโครงการนี้ค่ะแผนการปรับปรุงแล้วก็ผลก ประโยชน์ที่พี่น้องประชาชนและเกษตรกรจะได้รับในภายภาคหน้าค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของแผนงานปรับปรุงนะครับเราก็แบ่งออกเป็น4แผนนะครับคือแผนแรกก็จะเป็นลักษณะการปรับปรุงระบบ ส่งน้ำและคลองระบายน้ำนะครับระบบส่งน้ำและคลองระบายน้ำนะครับหลักๆก็คือ เราจะสร้างสถานีสูบน้ำนะครับที่ปากคลองสายใหญ่ทั้ง3สายก็คือคลองส่งน้ำ1ซ้ายคลองส่งน้ำ1ขวาและ2ขวานะครับในช่วงที่ระดับแม่น้ำท่าจีนเนี่ยต่ำนะครับน้ำต้นทุนน้อยแต่เกษตรกรยังต้องดำเนินการทำนานะครับเพราะว่าเป็นอาชีพหลักในพื้นที่นะครับก็จะใช้วิธีการสูบน้ำในช่วงที่ ต้นฤดูนะครับ แล้วก็ส่วนที่ กิจกรรมต่อมาก็คือซ่อมแซมคลองส่งน้ำนะครับซ่อมแซมคลองน้ำเนื่องจากคลองส่งคลองระบายต่างๆเนี่ยคลองส่งน้ำก็ที่ดาด ก็มีการรั่วซึมอาคารส่งน้ำต่างๆอาคารรับน้ำเข้าคลองสายแยกสายซอยนะครับก็ทรุดโทรมก็ต้องดำเนินการซ่อมแซมนะครับนอกจากนั้นกิจกรรมที่3ก็มีงานปรับปรุงคลองนะครับปรับปรุงคลองส่งน้ำจาก คลองดินให้เป็นคลองดาดนะครับ ซ่อมแซมปรับปรุงสะพานนะครับซ่อมแซมผิวจราจรต่างๆนะครับรวมทั้ง ติดตั้งระบบ IoT นะครับ IoT ก็คือปัจจุบันเจ้าที่เราน้อยลงนะครับการรายงานระดับน้ำทุกเช้าเนี่ยมันทำให้ไม่ทั่วถึงระบบพวกนี้จะช่วยในการรายงานน้ำในการบริหารจัดการน้ำนะครับ แผนที่2นะครับที่จะดำเนินการก็คือแผนการปรับปรุงคลองระบายน้ำนะครับเพื่อบรรเทาอุทกภัยนะครับก็ได้แก่เราจะสร้างคันกั้นน้ำนะครับแม่น้ำท่าจีนนะครับจำนวน15แห่งนะครับปรับปรุงคลองคันคลองระบายน้ำต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันสภาพของคันคลองระบายเดิมทีเนี่ยมันก็ไม่มีสภาพที่สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ บางช่วงก็ต่ำนะครับจนน้ำที่ไหลหลากมาเนี่ยสามารถข้ามเข้าไป พื้นที่ทำให้พื้นที่ได้รับความเสียหายได้นะครับ กิจกรรมที่ผ่านที่2ที่3นะครับก็ได้แก่ขุดลอกท้องคลองทั้งคลองระบายและคลองส่งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย คลองระบายก็เกิดการตื้นเขินนะครับคลองส่งสภาพคลอง ก็มีช่วงตื้นบ้าง นะครับลึกบ้าง ช่วงที่ตื้นก็ต้องดำเนินการให้ขุดให้ได้เท่ากับระดับที่ได้รับออกแบบไว้ตั้งแต่แรกนะครับ แผนที่3นะครับแผนที่3ก็เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำนะครับโดยวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำนะครับโดยการ ส่งเสริมการทำนาแบบเปียกสลับแห้งนะครับใช้ระบบน้ำหยดใช้ระบบสปริงเกอร์นะครับรวมทั้งการใช้น้ำจากแก้มลิงต่างๆที่จะเราได้พัฒนานะครับได้แก้มลิงอยู่ที่อยู่ในพื้นที่ก็บึงลำควงบึงสามจุนบึงละหารบึงลาดปะค้าวนะครับบึงหนองพงบึงระยะบึงไผ่แขกพวกนี้ใช้น้ำพวกนี้มาเสริมในช่วงที่น้ำต้นทุนเราต่ำนะครับแผนที่4นะครับแผนที่4ก็จะเป็นแผนการปรับปรุง องค์กร จัดการน้ำนะครับคือปรับปรุงเครื่องมือเครื่องใช้ของเครื่องมือเครื่องใช้ของโครงการนะครับในวันเพื่อความสะดวกนะครับในการดำเนินงาน ก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำอัจฉริยะเพื่อควบคุมอาคารนะครับอัตโนมัตินะครับซึ่ง ในพื้นที่ก็จะมีทั้งหมด32 สถานีนะครับ1ห้องควบคุม นะครับแผนที่5นะครับก็คือแผนการส่งเสริมนะครับพัฒนาความเข้มแข็งขององค์กรผู้ใช้น้ำนะครับโดยการจัดตั้งอาสาสมัครชลประทานให้เต็มพื้นที่นะครับทดแทนเจ้าที่ที่เราขาดหายไป นะครับเพื่อช่วยในการบริหารจัดการน้ำนะครับและก็สร้างความเข้าใจนะครับในการบริหารการจัดการน้ำและส่งเสริมการใช้น้ำแบบมีส่วนร่วมนะครับเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำเนี่ยดียิ่งขึ้นมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะจัดตั้งคณะกรรมการจัดการน้ำนะครับ ระหว่าง สามชุกนะครับแล้วก็โครงการดอนเจดีย์นะครับเนื่องจากนะครับพื้นที่ของโครงการสามชุกฝั่งนี้จะติดกับพื้นที่ของโครงการดอนเจดีย์นะครับและโครงการดอนเจดีย์เนี่ยจะใช้น้ำจากมอ.นะครับ บางช่วงนะครับทั้งฤดูแล้งและต้นฤดูฝนเนี่ย น้ำที่อยู่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ในระดับต่ำ นะครับ น้ำจะไม่สามารถเข้าปากคลองมอ.ได้ นะครับหรือเข้าปริมาณน้อยน้อยมากนะครับซึ่งจะให้เต็มศักยภาพของคลองมอ.เนี่ยต้องได้35ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคลองมอ.ก็ใช้น้ำ3โครงการนะครับพลเทพท่าโบสถ์และก็ดอนเจดีย์เพราะฉะนั้นน้ำที่จะมาถึงกว่าจะมาถึงดอนเจดีย์เนี่ย40กว่ากิโล46กิโลเนี่ย มันจะไม่พอในพื้นที่ของดอนเจดีย์ดอนเจดีย์ก็จะมาใช้น้ำในพื้นที่ ที่ติดของคลองส่งน้ำสองขวาตลอดแนวระยะทางรวม20กว่ากิโล เพราะฉะนั้นคลองสองขวาเนี่ยจะมีปัญหามากนะครับแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ คันคลองส่งน้ำและคลองระบายน้ำของดอนเจดีย์เนี่ยใช้ร่วมกันเพราะฉะนั้นก็จะมีการเจาะท่อฝังท่อเรียกว่าท่อผีนะครับน้ำที่เข้าคลองส่ง สามชุกคลองส่งสองขวาเนี่ย ก็จะออกท่อผีไปลงคลองระบายของดอนเจดีย์แล้วพื้นที่ของดอนเจดีย์ก็จะสูบใช้ น้ำคลองสองขวาก็ไม่สามารถส่งมาถึงปลายคลองได้ นะครับอันนี้ปัญหาเราก็จะตั้ง กลุ่มนะครับ กลุ่มบริหารการใช้น้ำร่วมกันเพื่อแบ่งปันน้ำกันแล้วก็ทำให้คลองส่งน้ำสองขวาเนี่ยส่งน้ำให้พื้นที่สามชุกได้ถึงปลายคลอง นะครับอันนี้เป็นปัญหาที่เราจะต้องทำการ ดำเนินการโดยเร่งด่วนในช่วงที่เรายังไม่รับการปรับปรุงคลองให้มันสมบูรณ์ครับ
ให้พูดถึงประโยชน์ที่กลุ่มผู้ใช้น้ำจะได้รับกับโครงการนี้อะค่ะโครงการปรับปรุงอะค่ะ
ประโยชน์ทางด้านเกษตรประมาณ 1,200 ล้านต่อปีครับ
ภาคการเกษตร
ก็ประโยชน์ทางด้านการเกษตรนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 ล้านต่อปี
ค่ะ
นะครับที่จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
แล้วน้ำท่วมก็ประมาณ60
แล้ว
ล้าน
น้ำท่วมก็จะ
ลดความเสี่ยง
ลดความเสี่ยงลง
อ่า
นะครับเหลือ60 ล้าน นะครับ
แล้วแนวทางในการจัดสรรน้ำยังไงให้มันเกิด การทั่วถึงนะคะทุกพื้นที่อะค่ะ
แนวทางการจัดสรรน้ำนะครับหลังจากที่ประสิทธิภาพสมบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะ ประสิทธิภาพสมบูรณ์แล้วเนี่ยมันก็ต้องอยู่ที่น้ำต้นทุน ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงที่น้ำต้นทุนไม่พอเนี่ย การบริหารจัดการน้ำเนี่ย ต้องใช้การมีส่วนร่วม นะครับต้องใช้กลุ่มผู้ใช้น้ำมามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำ ในการส่งน้ำแบบหมุนเวียน นะครับ
น้ำต้นทุนที่มาจากไหน
น้ำต้นทุนเราก็คือมาจาก เจ้าพระยา นะครับ
ผ่าน
ภูมิพลสิริ
ประตูไหน
ค่ะ
ถ้าน้ำต้นทุนจริงๆก็คือภูมิพลสิริกิติ์และแควน้อย
เส้นทางมันมา
นะครับ
ไม่จากเจ้าพระยามันมายังไงผ่านอะไรบ้าง
จากเจ้าพระยานะครับก็ปากแม่น้ำท่าจีนก็คือประตูระบายน้ำพลเทพ
พลเทพ
นะครับพลเทพเนี่ยจะใช้น้ำจากท่าจีนเนี่ยน้อยมากส่วนใหญ่ก็คือจะใช้น้ำจากคลองมอนะครับแล้วก็มาท่าโบสถ์ก็จะใช้น้ำท่าจีนน้อยนะครับก็ใช้มอเป็นหลักนะครับแล้วก็มาโครงการสามชุกโครงการโพพยา นะครับ
ที่บอกว่าน้ำยังไม่เพียงพอในระบบเนี่ยมันต้องใช้น้ำเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอในระบบ
ก็คือน้ำต้นทุนที่จะมา ให้นะครับในส่วนของแม่น้ำท่าจีนเนี่ย ในช่วงของ ต้นฤดูนะครับถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ย ต้องใช้ประมาณ60ลูกบาศก์เมตร ต่อวินา
ต่อวิ
ทีนะครับแต่จำนวนทั้งสิ้น4โครงการแต่ปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ35ลูกบาศก์เมตร40ลูกบาศก์เมตร
เกือบครึ่งเลย
ครับบางทีก็20เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยที่น้ำต้นทุนมันต่ำระหว่างที่เรารอน้ำมาจากเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยเราก็ใช้วิธีการจัดการ แบบมีส่วนร่วมนะครับก็คือหมุนเวียนกันก่อน นะครับ
ระบบกระจายน้ำของสามชุกเนี่ย เรายังไงบ้างกระจายน้ำยังไงบ้าง
ระบบกระจายน้ำของสามชุกนะครับเรามีคลองสายหลักอยู่เรียกว่าคลองสายใหญ่แล้วกันนะครับอยู่3สายก็คือในส่วนของสบ3และสบ4เนี่ยจะใช้คลองส่งน้ำ1สาย นะครับเป็นตัวกระจายน้ำนะครับคลองส่งน้ำ1สายก็จะมีคลองสายแยกอีก4สาย นะครับ ส่วนคลอง ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำท่าจีนก็จะเป็นส่วนของฝ่าย1และฝ่าย2นะครับโดยที่2ฝ่ายเนี่ยแยกกันเลยฮะฝ่าย2เนี่ยจะใช้น้ำคลอง2ฝา นะครับแต่ก็จะมีปัญหาด้วยว่าต้องไปร่วมกับโครงการดอนเจดีย์ด้วยในพื้นที่ที่ติดคลองสองขวานะครับ แล้วก็คลองสองขวาเนี่ยจะมีคลองส่งน้ำสายใหญ่ในยาวมากเกือบ50กิโลนะครับและมีคลองสายแยกอยู่ช่วงปลายประมาณ5กิโลเองซึ่งอยู่ช่วงปลายของปลายคลองนะครับแล้วก็ปัญหาก็คือการกระจายน้ำลงพื้นที่เนี่ยไม่ถึงด้านท้าย นะครับไม่ถึงด้านท้ายแต่ถามว่าด้านท้ายอยู่ได้ยังไงนะครับด้านท้ายเนี่ยจะใช้น้ำจากคลองระบายนะครับส่วนที่ ลงมาทางจระเข้สัมพันธ์ และก็ดันเข้ามา ปลายคลองระบายนะครับของพื้นที่ของโครงการดอนเจดีย์และสามชุกนะครับในคลองระบายของพื้นที่โครงการดอนเจดีย์และสามชุกเนี่ยก็จะมีแก้มลิงเรียกว่าแก้มลิงลาดน้ำเตียนนะครับก็จะมีคลองสายแยกมาลงคลองระบายสามชุกหนึ่งนะครับในช่วงที่ขาดต้นทุนน้ำเนี่ยในพื้นที่ช่วงปลายคลองสองขวา นะครับก็จะใช้น้ำต้นทุนจาก ทางกาญจนบุรีซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ